สดอ่ะน่าซื้อนะ อาหารทะเลสดๆ อันนี้เป็นโซนปลากระพงทั้งหมดเลยเนาะ นี่อะไรนี่ก็ตัวใหญ่อ่ะปลากระพงอันเนี้ย อันนี้ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่บึ้มเลย ตัวใหญ่บึ้มสดมาก โอ้โห ใหญ่จังเลย Go Wholesale อยู่ข้างไทยวัสดุเลยเหรอ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาที่ห้างเปิดใหม่นะคะ แถวศรีนครินทร์ นี่ชื่อว่า Go Wholesale นะคะ พอดีดูจากช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องเข้ามาที่นี่ก็คืออยากมาดูโซนอาหารทะเลนะคะ เขาบอกว่าใหญ่สดแล้วก็ราคาแบบจับต้องได้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในโหใหญ่มากอ่ะ มาครั้งแรก โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะ ก็เหมือนเป็นห้างคล้ายๆแบบค้าส่งเนาะคือใหญ่ๆกว้างๆแต่ว่าเราอยากไปดูโซนอาหารทะเลเนาะ กว้างมาก ใหญ่ แต่ว่าผักผลไม้ก็สดนะคะ ดูน่าซื้อ อันนี้เป็นโซนผัก เดี๋ยวเราอยากไปดูอาหารทะเล ถึงแล้วตรงโซนอาหารทะเลที่เราอยากมาดูว่าดูซิเยอะไหม โอ้โห ก็เยอะนะเนี่ย เยอะนะ มีทั้งแบบว่าอยู่ในแบบแช่แข็ง เอ่อ ลังน้ำแข็งแบบนี้นะ แล้วก็แบบในตู้ เดี๋ยวพาไปเดินตรงที่อยู่ในตู้เนาะ มีแบบสดๆนะ อ๋อ นี่ปูสดๆเลยอ่ะ อันนี้ปูม้านะคะ ปูม้าใหญ่กิโลละห้าร้อยแปดสิบเก้า อืม ไม่แพงนะ ใช่ ไหนดูสิ ก็ไซส์ไม่ได้ตัวเล็กนะ ตัวแบบกลางค่อนใหญ่อะ กลางไซส์กลางๆ มีปูม้า ปู ปูดาวใช่ไหม นี่ปลาเก๋าว่ายน้ำอยู่เลยอ่ะ ปลาเก๋านี่คือ เป็นนะ กิโลละสี่ร้อยแปดสิบเก้านะคะ โอ้ ก็ดีนะหลากหลาย ซื้ออะไรดี อันนี้คือ อันนี้กุ้งแม่น้ำ กุ้งนี่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่กูความกา
อ๋อ ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำ กุ้งก้ามกราม อันนี้กุ้งก้ามกรามนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบห้าตัวโล อันนี้สามร้อยแปดสิบห้า สิบเอ็ดถึงสิบห้าตัวโลนะ สามร้อยแปดสิบห้า ไม่แพงเนาะ ค่ะ
ถ้าอยากกินปูม้าเนี่ยสดจริง
ใช่ใช่ดูสิสดนะ
สดแพงด้วยตัวตัวไม่เล็กนะฟ้าถ้าดูอย่างเงี้ยดูตรงนี้มันมองยากดูตรงนี้
ไม่เล็กไม่เล็ก ดูปูมาสิ อันนี้ปูยักษ์นะคะ King Crab กิโลละ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้กุ้งมังกรเจ็ดสีนะคะ กุ้งมังกรเจ็ดสี อันนี้พวกหอยนะคะ หอยต่างๆ หอยตลับ อ๋อ หอยนางรมนะคะ หอยนางรม อุ้ยดูอันนี้สิ ปลาคังด้วยอ่ะ ปลาคังเป็นนะคะ ขนาด หนึ่งถึงสาม กิโลต่อตัว สองร้อย กิโลละ สองร้อยสิบห้าค่ะ ปลาคังใช่ไหม ปลาม้าปลาคังเหรอ ที่เป็นปลาน้ำจืด สดนะเนี่ย ปลากระพงขาวนะคะ อันนี้คือ หนึ่งถึงสาม กิโลต่อตัว คือตัวใหญ่อะนะคะ ประมาณตัวหนึ่งประมาณโลถึงสามโลนะคะ กิโลละแปดสิบเก้า สดอ่ะน่าซื้อนะ อาหารทะเลสดๆ อันนี้เป็นโซนปลากระพงทั้งหมดเลยเนาะ นี่อะไรนี่ก็ตัวใหญ่อ่ะปลากระพงอันเนี้ย อันนี้ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่บึ้มเลย ตัวใหญ่บึ้มสดมาก อันนี้เป็นปลาเก๋าจุด ปลาเก๋าจุดนะคะ นี่ก็ปลาเก๋าจุด ปลาสำลีโลละสามเก้าเก้านะ อันนี้คือประมาณตัวหนึ่งประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยกรัม จาระเม็ดขาวขนาดเล็กนะคะ กิโลละสี่ร้อยยี่สิบ โอ้ยเนื้อขาวๆเลยอ่ะ สดนะ พอแล้วมั้ง อันนี้กุ้งลายเสือนะคะ กุ้งแม่น้ำ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย สี่ถึงหกตัวโล นี่คือแปดร้อยหกสิบเก้า หรือว่าจะไซส์ใหญ่แบบนี้ก็คือโลละพันหกสิบ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ กั้งแก้ว เนื้อปลาเก๋านะคะ แล่ไว้แล้ว อันนี้เป็นกิโลละห้าร้อยยี่สิบนะ ไหนดูสิ อ๋อ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ คือแล่ไว้แล้ว ใช่ เนี่ยปลากระพงนะ ซื้อไปใส่แกงเหลืองนะ เอาไหม เนี่ยเท่าไหร่อ่ะ โลละแปดเก้าเองนะ ตัวใหญ่นะหมุย ตัวหนึ่งประมาณโลหนึ่งสามถึงสามโลอ่ะ ใช่ใช่ตัวใหญ่นะ โอ้แซลมอนสวยๆไม่แพงนะ สรุปวันนี้เราตกอะไรมาได้ ปูม้า ปูม้าซื้อมา อันนี้คือกิโลละสามร้อยแปดสิบเก้านะคะ ประมาณโลสี่เนาะห้าร้อยห้าสิบ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะผัดปูม้าผัดต้นหอม สดนะคะ ถึงมันไม่อยู่ในตู้อ่ะ แต่ว่าก็สดนะ เมื่อกี้ลองยกตัวมันก็หนักๆ ใช้ได้ พรุ่งนี้ไปผัดปูม้ากัน ใหญ่มาก นี่นะคะอยู่ข้างๆห้างไทยวัสดุเลย Go Wholesale นะคะ ถนนศรีนครินทร์นะ ใหญ่มาก